มาแล้วค่ะ ป้านุชอยากเมาสายฝอ เป็นไงบ้างคะ weekend ก็อากาศเริ่มมืด แสงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะที่แคนาดา ป้านุชก็ยังหัวหงอกเหมือนเดิมนะคะ ก็คงจะไม่ยอม แต่ก็เข้ามาฟังเรื่อง ผู้ชายสายฝอนะคะ เรื่องจริงจากป้านุชที่เกิดจากประสบการณ์ของตัวเองที่ตอน แต่งงาน สายฝอ สามีฝอคนแรกนะคะที่เมืองไทย ก็ไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ ก็ไปเจอกันที่เมืองไทย แล้วก็ คุณชายเขาไปอยู่เมืองไทยประมาณ สิบสอง ปีได้ ก็อยู่ด้วยกันสองปี แล้วแต่เขาอยู่สิบปี แล้วมาเจอป้านุชอีกสองปีประมาณนั้นนะคะ ก็คืออัปเดตไว้เพราะนี่ก็เป็นอีคลิปที่ ยี่สิบสองแล้วมั้ง พูดเยอะก็เลยจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ตอนนี้ป้านุชก็กำลังสนุกกับ ของเล่นนะนะคะ ได้มานานแล้ว ก็เพิ่งได้มาใช้เป็นจริงจังก็ตอนนี้ ลูกคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งไม่ได้สิ คนที่หนึ่งต้องเป็นกล้องนะคะ แล้วก็ถึงมาเป็นอันนี้ แล้วก็มาอันนี้ ก็ยุ่งๆประมาณ ป้าสายเทคโนนะคะ ก็ ว่าเดี๋ยวจะจัดช่องใหม่ว่าป้านุชสายเทคโน ไม่ใช่เทคโน โรงเรียนนะคะ เทคโนโลยีอะไรประมาณนั้น ก็โอเคค่ะ วันนี้มาฟังเรื่องสายฝอกัน นะคะ ก็ดีใจว่าลงโพสต์ใน YouTube ก็มี ผู้เข้าชมเยอะพอสมควรนะคะ ก็ประมาณว่าก็ดีใจก็ เรื่องแบบนี้เราคุยได้เรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องประสบการณ์จริงด้วยนะคะ ไม่ได้มาแอบแอปอะไร เพราะว่าแอปไปก็ได้แค่หน้าแค่นี้ที่แอปอยู่นะคะ แต่เรื่องจริงมันแอปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็มาแนะนำนะคะกับเด็กๆรุ่นใหม่รุ่นสายฝอที่คิดอยากจะมาอยู่ต่างประเทศ แล้วอยากจะมาอยู่แบบสบาย มีผัวเลี้ยง มีสามีเลี้ยง ก็ถ้าเจอได้ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ก็หลายคนที่ไม่ได้เจอสิ่งที่คาดหวังไว้ก็เสียใจด้วย แต่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ สู้ๆ เพราะว่าป้านุชมาอยู่นี่ก็ได้ ยี่สิบสอง ปีแล้วก็สู้มาเยอะ ผ่านอะไรก็มาเยอะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าชอบก็กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ก็มาต่อจากเรื่องคราวก่อนที่คุณชายเขาได้เจอลูกสาวป้านุชแล้วก็พาไปหลง แล้วก็ตกลงกันว่าเขาจะทำวีซ่าให้ป้านุชมาอยู่ก่อน แล้วก็โอเค ก็ในเรื่องของเอกสารนะคะ มันก็ค่อนข้างวุ่นวาย และอย่างเราสายละอ่อนน้อย เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง การที่มาอยู่เมืองนอกสมัยก่อน เพราะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครมานั่งเป็นกูรูหรือมาบอกว่าเออเธอต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องไปหาทนายความนะ เธอต้องเอาเอกสารตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ไม่มีค่ะ เด็กรุ่นนี้โชคดีที่สุดที่มีรุ่นพี่ๆนะคะ สายพี่ๆป้าๆน้าๆอย่างปานุชเนี่ยตอนนี้เข้ามาออกออนไลน์ แล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำนะคะ โดยการเออบางคนก็จ่ายเงินนะคะ ถ้าสะดวกก็โอเค ถ้าบางคนไม่สะดวกก็มาฟังปานุชเอา ก็อันไหนที่เรื่องแล้วฟังเออถ้าทางจะใช้ได้ก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ ตอนนี้คุณชายเขาก็เป็นหัวเรือใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ เขาต้องรู้ว่าเขาจะพาคน spouse เขาเรียก spouse นะคะ spouse ไม่ใช่ sprout ถั่วงอก spouse นะคะ หรือ sponsorship นะคะ ข้ามประเทศโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง Asian สมัยก่อน เขาจะคิดว่าคนต่างชาติพาผู้หญิงทำงานประเวณีนะคะ แต่ก็สมัยนี้มันก็ต้องมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ตอนนี้มาเล่าเรื่องในจุดที่ว่าเขาก็ไปติดต่อทนาย เขาเป็นผู้ชายสายนักธุรกิจ เขาค่อนข้างมีหลักทรัพย์นะคะ หลักทรัพย์ในข้อนี้ เขาอาจจะมีเงินอยู่ต่างประเทศนะคะ มีเงินในประเทศนะคะ แล้วเขาถึงได้มีเงินที่มาเปิดบริษัทเล็กๆ ที่เมืองไทย แล้วก็จ้างคนไทยทำงานให้เขา แต่ป้านุชไม่เคยไปในออฟฟิศเขานะ ก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมช่วงนั้นไม่เคยคิดอยากไปเลย แต่ก็มีสายสืบนะคะ ป้านุชนี่สายสืบเยอะ ตอนที่อยู่ในห้างก็มีคนทำงานที่เป็นเพื่อนแก๊งสายเครื่องสำอางด้วยกันนะคะ เขาก็เป็นหูเป็นตาให้ โดยเฉพาะห้าง เอ็มโพเรียม อันนั้นคือเป็นห้างสุดท้ายที่ป้านุช ไม่ใช่ห้างสุดท้ายสิ ห้างสุดท้ายคือโรบินสัน อ่า แต่ก็ยังมีเพื่อนที่ เอ็มโพเรียม อยู่นะคะ พวกสาวอลิซาเบธ พูดได้หรือเปล่า ก็เครื่องสำอางนั่นแหละค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็เดินแถวสุขุมวิทนะคะ เขาก็เจอเราเจอป้านุชนะคะ เขาบอกเฮ้ยนุชไปไหนมา มีผัวหรือยัง หายเงียบไปเลย ลาออกหรือเปล่า บอกเขาไม่ได้ออกนะ เพียงแค่ย้ายสาขาแค่นั้นเอง ก็เลยไม่ได้เจอกับเธอ เพราะเธอไม่ได้ย้ายเหมือนฉัน ฉันถูกย้าย เพราะฉันต้องไปทำตัวเลขที่ห้างโรบินสัน อ๋อเหรอ เออ ได้ข่าวว่าเธอมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเหรอ บอกก็ไม่รู้สิว่าใช่แฟนหรือเปล่า แต่ก็อยู่ด้วยกันประมาณแปดเก้าเดือนแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อ้าว ไปอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ ใช่ตาคนนั้นหรือเปล่า เราบอก อืม คนไหนล่ะ แหม บอก อ้าว แล้วเธอมีกี่คน บอกฉันก็มีคนเดียวนั่นแหละ แค่คนเดียวฉันก็พูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย อ้าว แล้วไปอยู่กับเขาได้ยังไง บอก ก็อยู่ได้นะ เขาก็ให้ฉันไปเรียนช่วงวันหยุดที่ เอ ยู เอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สอนฉันอะไรประมาณนี้ เขาก็เพื่อนอะเนาะ ชอบเผือก รู้อยู่ คนไทย <laughs> ชอบเผือก เราก็ถือว่าเป็นเผือกที่ดีอะนะคะ เนี่ย ฉันไปเจอเขาเนี่ย พาเด็ก เอ่อ เอ่อ อะไร ยี่ห้อ เอ่อ เสื้อผ้าบุรุษเหรอ ชั้นสามเนี่ย ไปกินข้าว แก แกรู้หรือเปล่า ใช่คนนี้หรือเปล่า ใช่แฟนแกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เราก็แบบ ไม่อยากจะคิดมากอะนะคะ และอย่างเราก็ไม่ใช่ภรรยาเขาเราแค่เออเป็นแฟนเขาฝรั่งเนี่ยบางทีคิดว่าเราเป็นแฟนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปเขาเรียกไปมัดอะไรเขาได้นะคะ เราไปมัดอะไรเขาไม่ได้เหมือนเราเราก็ไม่ชอบให้ใครมามัดถูกไหมฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราก็ต้องคุยกัน ก็อย่างที่ปานุชบอกนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่หน้าตาดีนะคะ แล้วก็โรแมนติกนะคะ แล้วก็มีเงินสาวๆใครบ้างไม่ชอบ ก็ความที่เขากะล่อนก็อาจจะไปกินข้าวกับเด็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ทำงานถูกไหม เราก็เป็นคนไม่ค่อยมาสังเกตสังกาว่าเออเธอไปไหน อยู่ตรงไหนกลับบ้านเมื่อไหร่ปานุชไม่ใช่คนแบบนั้น อย่าไปทำนะคะ ถ้าคนมันรักเราอ่ะ คนมันชอบเรา เดี๋ยวเขาก็มา open เผยให้เราเห็นเอง เพื่อนก็บอกเนี่ยเธอเขานี่เจ้าชู้นะ บอกเหรอก็ไม่รู้สิ เห็นเขากำลังวางแผนว่าจะพาฉันไปอยู่แคนาดาเราเออเหรอเอองั้นเธอดูให้ดีๆนะ เนี่ยเห็นไปกะล่อน อยู่กับเอ่อเอ่อเด็กขายเสื้อผ้าบุรุษชั้นบนอะไรเงี้ยเออเหรอคงไปซื้อกางเกงในมั้งเลย ติดใจก็เลยอยากจะชวน thank you กินข้าวอะไรเงี้ยเธอก็คิดดีเกินไปเพื่อนสาวก็ว่า ไอเรากลับบ้านมากลับคอนโดมาก็แบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะถามซิว่าไปซื้ออะไรมา ไปซื้อส่วนตัวหรือไปซื้อแค่เสื้อผ้าฝ่ายบุรุษชายอะไรประมาณนี้ แต่เราก็รู้แหละค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราได้เห็นเออ fact ที่มาจากเด็กสาวเวียดนามอายุ สิบแปด เราก็รู้แล้วว่าอีนี่ไม่ใช่เล่นๆ แต่เราก็พยายามเงียบ เพราะเราก็มีโอกาสที่จะได้มาอยู่แคนาดา เพราะเขาก็พูดแล้วว่าเขาจะพาเรามาอยู่แคนาดา ฉะนั้นถ้าเราฉลาดก็ต้องแกล้งโง่บางเรื่องนะคะ แต่ฉะนั้นแต่เราก็ต้องแกล้งโง่แล้วเราก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ คืออย่าเอาเกียรติของตัวเองไปแลกนะคะ ถ้าเขาถ้าเขาหลอกเราไปล่ะ ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเขาหลอกเราไปแล้วเราไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร จะมีใครช่วย สถานทูตอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เรื่องเลย ฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยมามานั่งคิดว่าเราจะเลือกสายทางนี้ แล้วเราต้องต้องเริ่มต้นดูอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ก็ประมาณว่าปนุชก็เริ่มเข้าไปในสถานทูตของแคนาดาเข้าไปอ่านนะคะ มันจะมีเว็บไซต์นะคะ หรือประเทศไหนแล้วแต่แต่ละประเทศเขาจะมีเว็บไซต์ของเขา ก็ถ้าใครอยากจะเดินสายฝอนะคะป้านุชแนะนำให้เข้าไปอ่านช่วงเวลาที่ยังคุยกับเขายังเดทออนไลน์กันอยู่ ยังไม่ได้เจอกันหรือยังอยู่กันที่ประเทศไทยแล้ววางแผนที่จะมาอยู่เมืองนอก ให้เริ่มอ่านนะคะ ให้เริ่มอ่านประวัติ การย้ายเข้ามาอยู่ประเทศเขา คนที่ sponsor เรามาหรือคนที่ support เรามาเขาต้องยื่นเอกสารอะไรบ้าง แล้วเราต้องแจ้งอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้ขอแนะนำให้อ่านนะคะปนุก็ได้เข้าไปอ่าน ก็รู้เรื่องหลายเรื่อง แต่บางเรื่องเราก็อ่านแล้วเราก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ดีว่าคุณชายเขาก็เป็นคนที่มีตังค์อะนะคะ เขาก็เลยจ้างทนายความทำให้หมดทุกอย่าง เขาบอกว่าเธอก็ไปแค่สัมภาษณ์แล้วก็เซ็นเอกสาร แต่ไอช่วงเข้าห้องเซ็นเอกสารนี่เดี๋ยวป้านุชจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเราก็ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะคะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณชายว่าให้เราไปที่ตึกตึกหนึ่งจำไม่ได้แล้วจะเป็นตึกของทนายความ เราก็จะมีทนายความนั่งระหว่างเราสองคน ของป้านุชเนี่ยทนายความเป็นผู้หญิง ของเขานี่ทนายความเป็นผู้ชาย มีอะไรต่อ เดี๋ยวป้านุชมาเล่าให้ฟัง เพราะทุกคนต้องรู้ เพราะนี่เป็นประเด็นเวลาเรามาอยู่เมืองนอกแล้วป้านุชแบบทำไมเราไม่รู้ตรงนี้วะ ทำไมเราไม่ศึกษาก่อนทำอะไรทำไมเราไม่มีทนายความส่วนตัวของเราเพื่อติดต่อตรงนี้ คิดตรงนี้ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตามกันที่ อี พี ถัดไปค่ะ วันนี้เงียบ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บายค่ะ ป้านุชอยากเมาส์